ครับ ThePlanetPower ครับ มีปัญหาเรื่องค่าไฟใช่ไหมครับเนี่ยวันสองวันเนี่ยมาแล้วบางบ้านได้บิลค่าไฟแล้วเนี่ยครับพุ่งกระฉูดครับโควิดครับ ผมมีคำแนะนำมาให้พวกเราช่วยเรื่องการลดค่าไฟได้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับท่านที่ มีความจำเป็นทางด้านงบประมาณ ดูตัวนี้ครับนี่ครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้เป็น Grid Tie Power Inverter นะครับขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับขนาด หนึ่งพัน วัตต์ ก็เขารับแผงเข้ามาได้สูงสุดที่ หกสิบ โวลต์นะครับนะฮะ output ออก สองร้อยยี่สิบอ่าตัวนี้เป็นตัวที่เราเรียกว่าระบบ Ongrid นะครับเป็นระบบ Ongrid นะฮะสำหรับลดค่าไฟ หน้าที่ของมันมีหน้าที่ไว้ผลิตไฟฟ้าร่วมกับการไฟฟ้านะครับเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยจากการคำนวณขนาด หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยนะครับโดยค่าเฉลี่ยประเทศไทย เราจะสามารถผลิตไฟในบ้านเราได้ประมาณเดือนละ หกถึงเจ็ดร้อย บาท ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนแผงที่เราจะต่อ เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยเราต่อแผงได้ สาม แผ่นนะครับโดยไซส์ขนาดที่ของผมมีเป็น สามร้อยสามสิบ วัตต์ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ด้านนี้ด้านนี้เห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นไซส์ สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับก็มีทั้ง Suntech Sunfree แล้วแต่ใช้แบบนี้ สาม แผ่นนะครับ แล้วก็ใช้แจ็คขนานก็เป็น สาม ออก หนึ่ง หนึ่ง คู่นะครับ แล้วก็ต่อสายมา เนี่ยฮะ ต่อลงมาแบบนี้นะครับ เป็น เอ็ม ซี โฟร์ แบบนี้นะครับ พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเอาเข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็นหางปลาธรรมดาเข้าแดงดำบวกลบ นะฮะ แดงดำบวกลบ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีสวิตช์ power on แล้วมีจอเล็กๆ การผลิตไฟให้ดู พอ output ไฟที่ได้มันจะออกมาเป็นปลั๊กตัวผู้อย่างนี้ครับ บ้านท่านเนี่ยปลั๊กตัวเมียมีตรงไหนเนี่ยเสียบเข้าไป เนี่ยฮะ แล้วก็เปิดสวิตช์ระบบ ระบบทำงานแล้วครับ ระบบแบบนี้ทำงานแล้ว ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย บาท แผง สาม แผ่นก็ตกประมาณ หนึ่งหมื่น บาท รวมแจ็คทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะ ตัวยึดอุปกรณ์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็ไม่น่าจะเกิน สองหมื่นห้าพัน เอาไปติดตั้งเองได้ครับ ผลิตไฟใช้เองในบ้าน เดือนละ เจ็ดร้อย บาท ก็ประทังไปก่อนค่าไฟช่วงนี้แพงนะครับ ถ้าสนใจนะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด สวัสดีครับ แล้วพบกันตอนต่อไป สวัสดีครับ